เอฟ ซี
อืม
วันนี้ย่าหน่อยจะพา เอฟ ซี มาบ้านลูกสาวนะคะ มาดูอู่เขา เขาทำ
ลงรถ
เขาทำอู่รถ ว่าจะเสร็จวันนี้ก็เลยมาตรวจงานดูว่า เสร็จเรียบร้อยสวยงามขนาดไหนนะคะ เอฟ ซี ดูสิคะ เอฟ ซี ขออนุญาตเขาแล้ว ดูสิคะ สวยงามมากเลยดูดีมีมาตรฐานเนาะ
อืม
วันนี้ลูกสาวถือกล้องให้
เหลือลงรถ
เดินลงรถ แล้วก็ เดี๋ยวพาแม่ไปดูว่าข้างหลังมีอะไรบ้าง จะพาไปดูด้านหลังนะคะ ดูที่รั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยนะคะมาตรฐานมากเลย น่าอยู่ แต่ย่าหน่อยก็ไม่มีปัญญาจะทำแบบนี้หรอกแต่ ได้บ้านหลังเล็กๆนั่นแหละนี่นี่ของลูกนะ ของลูกไม่ใช่ของย่า ย่ามาชม
อันนี้ทำ อะไรนี่ รางน้ำ
ดูดีมีมาตรฐานมากเลยสวยงาม
แม่ช่างกำลังทำรางน้ำ
นี่ช่างกำลังทำรางน้ำ
เผื่อเวลาฝนตกมันจะไม่ไม่ต้องลงข้างล่าง
ใช่อยู่ มันก็ มันก็ไม่ไม่เซาะไม่สาดเนาะ
พื้นถึงไม่สะ
เออประมาณนี้ แล้วก็เดินมาด้านหลังมีมีอะไรบ้าง นี่คลองน้ำใช่ไหม
อืมอันนี้คลองน้ำ
คลองน้ำทำมาตรฐานมากเลยดีมากเลย
คลองน้ำเวลาฝนตก
คนไหนแล้วออกแบบนี่คุณลูกเขยบอก
<laughs>
ไอ
ด้วยกัน
ความคิดไอเดียดีนะคะคุณลูกเขยนี่ นี่นี่อะไรนี่
กระถางต้นไม้
โอ้โห ปลูกอะไรนี่
ยังไม่รู้
มาวันนี้เห็นเห็นทำนึกว่า
<laughs>
ทำอะไรวันนี้ก็เลยมาถามเพื่อความชัดเจนว่าปลูกอะไร ต้นไม้ต้นบัวหรือว่าต้น
ก็น่าจะเป็นลีลาวดี
หญ้าบอก
ยัง ยังไม่รู้ค่ะ
โอ้ยังไม่คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
สวยงามนะคะ
<laughs>
ตอนเย็นๆแม่จะได้มาเดินชม ของลูกของหลานเนาะ เห็นแล้วก็ดีใจภูมิใจกับลูกกับลูก เอฟ ซี มีถังน้ำ
ถังน้ำ
รั้วรอบขอบชิดนะครับประมาณ ตรงนั้นทำอะไร
ตรงไหน
ไอ้ตรงที่ดินว่างไว้นะ
อันนั้นปลูกพริกปลูก
โอ้สวน
โหระพา
โอ้โหก็ดีที่ลงตัว
<laughs> ปลูกใบกะเพรา ปลูกสวนค่ะ
ไปอยู่ไหนก็ต้องมีสวนครัวเนาะ
ปลูกมะเขือสักสองต้นพริกสามต้น
เออ เออ
ใบกะเพรา
ผักกาดผักหอมผักชี
ผักบุ้ง
รวมรวมกันอยู่ในนี้
รวมๆกัน
เป็นครัวไอ
ครัวย่อมย่อม
เป็นครัวย่อมๆ ที่คลองน้ำใช่ไหม
อืมอันนี้คลองน้ำ
ไอ้ตรงนี้ปลูกต้นไม้ก็ได้
ตรงไหนก็อาจจะได้
แม่นบ่ ปลูกต้นไม้เป็นกระถางเนาะ
อืมก็น่าจะได้
สวยงามไปอีกแบบนึง
อืม
โอ้จะได้ลงตัวมากเลย แล้วทางนี้ ก็ยังเหลือพื้นที่อยู่อีกไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็ทำแผนว่าจะทำ ทำสะพานข้าม
เออแล้วแล้วแล้ว
ทำสะพานข้ามไปหานา
ว่าง ข้างๆนี้ก็ยังเหลืออยู่จะทำอะไรอนาคต
ก็จะทำสะพานข้ามไปหานา
เออ โอ้ดีมากเลย ทำได้ลงตัวเลยเนาะ
<laughs>
นี่ข้างหน้าล่ะ อนาคตปลูก
ข้างหน้าก็ ก็น่าจะปลูกสวนหย่อมเล็กๆแค่นั้นแหละ
โอ้ ไม่เทปูนบอก
ว่าจะเทอยู่ค่ะ
น่าจะเทไปอีกหน่อยนึงเนาะแต่ว่าเราเราจอบมา
เออ อาจจะเทอยู่แต่ยังไม่เสร็จค่อยๆคิด
เทมาถึงนี้ก็ได้มั้ง
ไหนแหละว่าจะเอาต้นไม้มาปลูก
ว่านะ ทางนั้นก็ต้นไม้มาปลูก
ไหนล่ะที่เอาต้นไม้มา
ทางโน้นค่ะเดี๋ยวจะไปปลูกให้นะ
<laughs>
มีต้นกระบอกสองต้นสวยงามจ้า
เขาเรียกว่าพูนซับ
โอ้ต้นคูณทรัพย์เหรอ
ใช่
โอ้โหคูณทรัพย์ คูณทรัพย์หมายความว่า คูณเพิ่มพูน
ซับ
ทรัพย์สินเงินทองประมาณนี้
ประมาณนั้น
เดี๋ยวหาจอบก่อน จอบอยู่ที่ไหนนี่
จอบ
ว่าเป็นเอาเมื่อหรือเนาะ
อันนี้คือต้นมาจากอะไรคุณย่าเอาให้
นี่คือต้นไอ้
หางนกยูง
หางนกยูง วันนั้นไป
แม่แฟนเอาให้
ไป วันอะไรไหว้เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยพ่อดองแม่ดองเอาให้
ไปไปปลูกนู่น
ว่าเอามาให้ปลูกให้ลูกสาว
ไปปลูกตรงนู้น
ปลูกตรงไหน
ข้างหลุม
อย่าปลูกใกล้กำแพงเพราะว่าเผื่อรากมันไปไกล ปลูกไว้เป็นร่ม
เอาตรงนี้นี่
ตรงไหน ตรงนี้พอดีนี่ร่มเนาะ
สามเมตร มันโตเร็ว
ตรงนี้แหละ
เออ
พอดีเลยมันออกมามันจะเป็นร่มแล้วก็ดอกสีแดงๆนะ
อืม
ประมาณนี้แหละประมาณนี้ เอาไปเข้าร่มก่อนนะจอบไม่ได้เอามาเลย
ตอนเย็น บ่ เออโอเค
เพราะว่าช่างเขาเสร็จแล้วเขาเอากลับไปแล้วนึกว่าเขาจะไม่เอากลับ
โอเค มาดูเขาทำโรงรถใกล้เสร็จแล้ว
อ่า ทำไมมันเป็นสีดำทำไมไม่แถบขาวนี่
อ๋อให้ร้านเขาทำ ไอรีดตรงข้าม
ฮะ
ให้ร้านเขารีดตรงข้ามให้
เหรอ
ให้พลิกด้านข้างในอยู่ข้างนอก <laughs> ให้อยู่ข้างนอกมาอยู่ข้างใน งงไหม
มันมัน
ให้ให้ด้านสีมาอยู่ข้างล่าง
แล้วไปทำ อ๋อ
จะได้โชว์สีไปเลย
อ๋อ ไม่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 ทับสีอีกเหรอ
ไม่
สีนี้เลย
เอาสีนี้เลยสีดำนี้เลย
อ๋อได้แบบมาจากไหนหรือว่าไอเดียคิดเอง
คิดเอง
แม่ว่าจะมีคาด ขาวหรือว่าจะเอา สีสลับไม่ดีกว่ามั้ง
อืมเอาแบบนี้แหละสวยแล้ว อืม
อันนี้เพื่ออะไรนี่
อันไหนอันนี้ของเหลือ
โอ้ของเหลือเอามาประดับ
<laughs>
โอ้
ของเหลือจาก ที่อื่นจากบ้านนี่แหละ ของเหลือมาใส่เฉยๆไม่ได้ซื้อ
โอ้ โอ้นึกว่าอ่าเหมือนไอ้รถอย่างก่อนรถ
<laughs>
มันรถอะไรเขานั่นรถเต้นนะ
ไม่ของเหลือเฉย
โอ้นึกว่าจะเป็นเวทีอะไรพวกนี้พวกเวที
ๆก็เผื่อเพื่อนมากินข้าวกินอะไรก็จอดรถข้างนอกแล้วก็กินข้างในนี้แล้วก็เปิดเป็นไฟ
โอ้แสงสีก็ได้
ใช่ หลายอย่าง
เผื่อไว้เนาะ
อืมเผื่อไว้
ของของของมีของเหลือมาใช้ก็ดีกว่าไม่ใช้เนาะ
อืมเพราะว่าเอาวางไว้ก็เสียดาย
โอ
เก็บไว้ก็เสียดาย
้ นี่มันมันมันมีไอ้
ของเหลือหมด <laughs>
ของเหลือตกแต่งร้านนะบอก
ใช่
โอ้ แพงไหมเนาะ
อืม
หลอดหนึ่งแพงไหมนี่
ไม่แพงค่ะ หลอดไฟไม่แพงแต่โคมก็พันกว่าบาทอยู่
โอ้
ไปบ๊ายบาย
bye bye เอฟ ซี กลับบ้านก่อน ข้าวกำลังแตกรวงแล้วนะคะข้าวถอกแล้ว ถอกออกมางามสวยงามนะคะ เอฟ ซี ใกล้จะได้กินข้าวใหม่แล้วนะคะใกล้จะได้กินข้าวใหม่อีกแล้ว ดูสิคะข้าว แตกรวงสวยแล้วนะคะ เอฟ ซี สวยงามมาก พา เอฟ ซี มาดู เห็นไหมคะ ทางนี้ก็สวยงามมากเลยค่ะ ถอกแล้ว สวยงาม หมดเลย สวยงามนะคะ เอฟ ซี บรรยากาศใกล้จะออกพรรษาแล้ว